สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภาพนามราชา อายุ 55 ปี เป็นผู้พิการประเภท 2 ทางการได้ยินหรือสื่อความหมาย ดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่ดูแล ศูนย์พัฒนา และฟื้นฟูผู้สูงอายุและคนพิการตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลทุ่งรวงทองอำเภอจุนจังหวัดพะเยาค่ะ การปฏิบัติงานค่ะ ดิฉันมาทำงานตอน 8 โมงทำความสะอาดศูนย์บริการผู้พิการและอาคารต่างๆในสำนักงานค่ะ หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วจะช่วยเจ้าหน้าที่ดูแลผู้ที่มาติดต่องาน เช่น ขึ้นทะเบียนผู้พิการ ผู้สูงอายุ บัตรพิการหมดอายุ นอกเหนือจากการทำงานหลัก ก็จะช่วยงานจัดสถานที่อบรม ลงทะเบียนผู้ที่เข้ามาอบรม จัดโต๊ะเก้าอี้ และงานด้านอื่นๆค่ะ ประทับใจในการทำงาน ดิฉันเป็นผู้พิการทางการได้ยิน ผู้ที่มาติดต่อขอใช้บริการ บางครั้งดิฉันก็ไม่ค่อยได้ยินหรือสื่อไม่ค่อยเข้าใจ จะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยอธิบาย ให้ดิฉันเข้าใจและคอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษา พัฒนาทักษะในการทำงาน ดิฉันดีใจที่ได้มาทำงานในที่นี้ค่ะ การพัฒนาตนเอง ดิฉันจะพยายามเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพ และให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ การช่วยเหลือสังคม จะช่วยเหลือในด้านการมอบของค่ะ ให้แก่ผู้พิการผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาสในชุมชน เช่นถ้าได้รับเงินเดือน ดิฉันจะแบ่งเงินเดือน 200-300 บาทซื้อของที่จำเป็นให้แก่ผู้พิการผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาสค่ะ เป้าหมายค่ะ อยากจะช่วยเหลือสังคมชุมชน ให้คนพิการมีชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้พึ่งพาตัวเองได้ มีอาชีพ อยากจะจัดการอบรมอาชีพให้แก่คนพิการ เช่น ทำไม้กวาด ทางมะพร้าว ทำไข่เค็ม งานจัดสาน หรือทำขนม และจัดให้มีการขายด้านตลาดออนไลน์ด้วยค่ะ อาชีพเสริม ดิฉันได้ปลูกผักสวนครัว มีพริก มะเขือ ผักบุ้ง ชะอม ไว้กินเองที่บ้าน ถ้าผลผลิตออกมาเยอะ ก็จะแบ่งให้เพื่อนบ้านบ้าง แบ่งขายบ้าง เก็บเล็กผสมน้อยหยอดกระปุกออมสิน ทุก1 เดือนก็จะนำไปฝากยัง ธนาคารใกล้บ้านหรือสหกรณ์เครดิตยูเนียนเป็นประจำทุกเดือนค่ะ ผลลัพธ์ค่ะ ก็ถือว่าดีสำหรับคนพิการมากๆค่ะ คนพิการจะได้มีงานทำและได้มีประสบการณ์จากการทำงาน มีงานทำใกล้บ้าน และสามารถกลับไปดูแลครอบครัวได้ค่ะ จะมาทำงานในที่นี้ ก็ได้รับการจ้างรายวัน วันไหนมีคนจ้างก็ไป ไม่มีคนจ้างก็ว่างงาน ไม่มีเงิน ไม่มีรายได้หลังจากที่ได้รับโอกาสในการจ้างงาน ก็ทำให้ชีวิตของดิฉันดีขึ้นเป็นอย่างมาก ได้มีเงินมาจุนเจือครอบครัว และได้แบ่งเงินบางส่วนเก็บไว้เพื่อได้ใช้ตอนเกษียณ ส่วนการดูแลสุขภาพจะออกกำลังกายทุกเช้าก่อนมาทำงาน ประมาณ 30 นาที กินผักผลไม้ที่ดีมีประโยชน์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายรัฐวุฒิธนราช ผู้ช่วยเจ้าพนักงานพัฒนาชุมชน เทศบาลตำบลทุ่งรวงทอง ในส่วนประโยชน์และคุณค่าของการจ้างงานคนพิการมีประโยชน์ต่อสำนักงาน ที่จะคอยดูแลให้บริการผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้ที่มาติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นด้านขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุ ผู้พิการ และงานเบี้ยต่างๆ ดูแลความสะอาดเรียบร้อยของศูนย์บริการคนพิการ และบริเวณอาคารต่างๆ เป็นอย่างดี ส่วนการเปลี่ยนแปลงของคุณสุภาพนามราชา มาทำงานที่นี่ก็จะดูแลด้านเอกสารต่างๆ และอาคารสถานที่รับเอกสารของผู้มาติดต่อราชการ ทุกวันนี้ท่านได้พัฒนาตนเองกล้าแสดงออก มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น มีการต้อนรับและให้คำแนะนำแก่ผู้มาติดต่อเป็นอย่างดี รู้จักใช้เทคโนโลยี เช่น บันทึกข้อมูลผู้สูงอายุ ผู้พิการในระบบครับ
ขอขอบคุณ ทุกหน่วยงานที่ให้โอกาสจ้างงานคนพิการ เจ้าหน้าที่สอค.และขอขอบคุณบริษัทแคทแวนแมนเนจเมนต์จำกัดที่เปิดโอกาสให้คนพิการได้มีงานทำได้มีกิจกรรมดีๆทำ 90 วันมหัศจรรย์ของฉัน และขอขอบคุณบริษัทแคทแวนแมนเนจเมนต์จำกัดนะคะ ที่เปิดโอกาสจ้างงานคนพิการ มีรายได้จุนเจือครอบครัวและมีงานทำใกล้บ้านค่ะ ขอขอบคุณค่ะ